ได้แก่ โอ้โห สวัสดีค่ะ กล่าวอะไรสักนิดนึงดีกว่านะคะ
ก็ รางวัลนี้เป็นรางวัลศิลปินกลุ่มนะฮะก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ โหวตกันเนาะเข้ามาให้เราสองคนนะครับก็ขอบคุณ Virgin แล้วก็ขอบคุณ BEC Tero Music นะคะ Sony Music ซึ่งเป็นค่ายของเราเองนะฮะก็ขอบคุณทีมงานทุกคนแล้วก็ ขอบคุณแฟนเพลงทุกคนนะที่ ติดตามผลงานมาตลอดนะฮะ ที่มา
ผมก็ขอบคุณแฟนเพลงแล้วกันครับแล้วก็ ครับผมก็สัญญาว่าจะทำงานคู่กันนี้ตลอดไปครับ
ขอบคุณนะคะ แล้วก็ยินดีด้วยนะคะกับรางวัลของเรานะคะได้รับไปเลยกับ
สวัสดีครับผมแตมนะครับ แฟนๆทุกคนครับที่โหวตเพลงสบู่นะครับ ได้รับรางวัลกรี๊ดแจ๊สนะครับเพลงเศร้าซ้ำน้ำตาดราม่าสุดๆนะครับ
โอ้โห นี่นะครับ คนเราเอาสบู่มาตั้งเป็นสิ่งนี้ได้อ๋อมีมารับแทนด้วย อ่ะสวัสดี Singular อีกครั้งฮะ นี่รับรางวัลฮะ
งาน ติดงานนะฮะงานจะเยอะมากช่วงนี้ก็ ขอบคุณแทนพี่สแตมแล้วกันครับขอบคุณครับ
ครับเอาไปแล้วเหรอฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ